ฝรั่ง เขตที่ต่ำจากกว่าขั้วโลกจะเป็นเขตไทก้า จะมีป่าสนเขาสร้างเป็นหนัง หนังที่มีป่าสน และมีผีดิบ ผู้ชายขาวๆเรื่องอะไรลูก ทไวไลท์พระเอกเป็นผีดิบแต่ตัวโกงเป็นอะไรลูก หมาป่าเห็นไหมลูก นั่นแหละสัตว์ประจำนี้คือหมาป่าโอเคไหมลูก และการ์ตูนที่แม่ชอบเล่าหลอกเราไม่เราเข้าไปหาป่าเอาเข้าไปในป่า หนูน้อย หมวกแดงเพราะคุณยายเจอหมาป่ากินไปแล้วเห็นไหมลูกนี่แหละจำไว้ คือสองเรื่องนี้คือถ่ายที่เขตไทก้าโอเคไหมลูก ถ้าทุนรา นี่คือขั้วโลกของเอลซ่า ตอบครู Let it go ครูร้องเพลงเพราะไหมลูก เพราะอะไรครูถึงร้อง ลูกจ๋าเอลซ่า ไม่มีต้นไม้ แต่เอลซ่ามีสัตว์ประจำเรื่องเอลซ่าคือ กวางอะไร กวางมูสเพราะกวางเลียต้องเป็นของซันตาคลอสโอเคป่ะซึ่งซันตาคลอสต้องเป็นป่าสนโอเคป่ะ โอเคป่ะดังนั้นนี่คือกวางมูสกวางที่ยืนที่ตัวใหญ่ๆกว่านะลูกนะอ่า อ่าโอเคนะลูกลองไปหารูปดูเป็นกวางที่ใหญ่มากลูกอ่า นี่คือเขตที่มีสัตว์อยู่เรียกว่าไบโอมมาลูกจ๋าพร้อม ดังนั้นลูก ลูกเห็นไหมครับว่าบริเวณนี้มีแต่หญ้ากับไลเคน ห้ามตอบไทก้าเพราะถ้าเป็นไทก้าต้องเป็นป่าสน ซึ่งเมืองไทยมีป่าสนมีเขตไทก้านะครับมีเขตไทก้าด้วยนะครับอ่า ลูกครับดังนั้นห้ามการตัวนี้และสวรรณาก็ไม่ใช่เพราะสวรรณาต้องเป็นหญ้าต้นเตี้ย ลูกลองคิดดูถ้าหญ้าต้นสูงลูกลูกไม่สงสารสิงโตเหรอลูกเดินแหวกหญ้ามาลูก หญ้าเต็มหัวเลยนะคะลูกครับ โอเคไหมลูกผมยุ่งเลยนะคะลูกครับโอเคไหมลูกอ่าแล้วสังเกตไหมในสารคดีที่แม่ชอบเปิดดูสัตว์ส่วนใหญ่จะสีน้ำตาลหมด ถ้าใครสีเด่นๆจะตกเป็นเหยื่อหมดเช่นม้าลายเห็นไหมลูกนะครับอ่าลูกครับดังนั้นกินหญ้าเห็นไหมลูกขนสั้นลูกต้องตอบสวรรณา โอเคนะลูกอ่า ลูกจ๋าตอนนี้เหลือเวลาอีกนิดนึงนะครับเอาอีกข้อหนึ่งนะครับ สิบครับ เหตุการณ์ใด มีโอกาส ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแทนที่ คุณติงฝากขีดคำนี้ลูก เปลี่ยนแปลง แต่ต้องแทนที่ โลกนี้ เกิด แก่เจ็บหลัง อย่าเพิ่งตายลูก เราต้องเจ็บหลังก่อนแล้วค่อยตาย ลูกครับโลกนี้จะสมบูรณ์และสมดุลต้องแทนที่แต่เขาถามว่า เป็นการแทนที่แบบประถมภูมิ ทำคำนี้ให้เด่นที่สุดให้ได้ ใช้ปากกาไฮไลท์ขีดคำนี้ไว้ ถ้าลูกเจอคำนี้ในวิชาวิทยาศาสตร์ลูกให้แปล แต่ถ้าลูกจะใช้ไฮไลท์ขีดทั้งหน้าขนาดนั้นลูกคนที่สอง ลูกซื้อสีสเปรย์มาพ่นเลยครับ